ค่ะนักเรียนเรามาดูการดูแลระบบย่อยอาหารกันนะคะ ใน ข้อที่1นะคะ การที่เราจะรับประทานอาหารนะคะ เรารักษาความ สะอาดของมือเราเป็นอันดับแรกนะคะนักเรียน ก่อนที่จะทำอะไรทุกครั้งนะคะ เราควรจะล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังขับถ่ายนะคะ ก่อนรับประทานอาหารหรือ ก่อนเตรียมอาหารนะคะ แล้วก็หลังรับประทานอาหารนะคะนักเรียน เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่ มือของเรานะคะปนเปื้อนไปกับอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาในข้อที่2นะคะนักเรียน การรับประทานอาหารให้ตรงเวลานะคะ ควรรับประทานอาหารเช้ากลางวันและเย็นนะคะ ให้ เวลามันเหมาะสมนะคะ โดยที่พยายามรับประทานอาหารแต่ละมื้อนะคะ ให้เป็นเวลาเดียวกันทุกมื้อนะคะ ทุกวันนะคะ รับประทานอาหารต่อมาในข้อที่3นะคะ รับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสม เหมาะสมยังไง ควรรับประทานอาหารอย่างเหมาะสมกับการเผาผลาญร่างกายของเรานะคะนักเรียน โดยคำนวณปริมาณสารอาหารและแคลอรี่ของอาหารแต่ละชนิดก่อนรับประทานอาหารนะคะ โดยส่วนใหญ่การคำนวณปริมาณอาหารจะเป็น วัยผู้ใหญ่นะคะ ที่จะสามารถคำนวณ เด็กอย่างเราก็ รับประทานอาหารได้ แต่เราก็รู้นะเราก็ควรรู้ไว้ด้วยนะคะนักเรียน ว่าอันไหนที่เรา ควรรับประทานเยอะ อันไหนที่เราควรรับประทานน้อยนะคะ ต่อมา รับประทานอาหารที่มีเส้นใยสูง อาหารที่มีเส้นใยสูงนะคะ จะส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะคะนักเรียน ทั้งยังช่วยป้องกันและรักษาโรคที่เกี่ยวกับ ระบบทางเดินอาหารอีกด้วยค่ะ เช่น โรคถุงผนังลำไส้อักเสบนะคะนักเรียน และก็โรคริดสีดวงทวาร รวมไปถึงโรคลำไส้แปรปรวนด้วยนะคะนักเรียน ค่ะ ต่อมาในข้อที่5นะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอ นักเรียนนะคะ หรือว่า ทุกคนเลยนะคะ ควรดื่มน้ำในปริมาณ 8 แก้วหรือ 2 ลิตรต่อวันนะคะ เพื่อจะช่วย พาของเสียไหลผ่านระบบย่อยอาหารและทำให้อุจจาระเรานิ่มขึ้นนะคะ ต่อมาในข้อที่ 6 นะคะนักเรียน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 30 นาทีนะคะ เพื่อช่วยกระตุ้นการบีบตัวของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร ให้ ทำให้อาหารนะคะถูกย่อยได้เร็วขึ้นนะคะ ต่อมาในข้อที่ 7 ลดความเครียด ก็ความเครียดนะคะอาจจะส่งผลต่อการทำงานของระบบย่อยอาหารของเราได้นะคะ ซึ่งวิธีจัดการกับความเครียดก็สามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่นออกกำลังกาย นั่งสมาธิ ทำงานที่เราชื่นชอบนะคะนักเรียนเป็นต้นนะ ต่อมาในข้อที่ 8 ค่ะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูง แม้ว่าไขมันจะให้พลังงานกับร่างกายของเราแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ควรบริโภคไขมันที่เกินปริมาณนะคะ อาจจะส่งผลเสียต่อระบบย่อยอาหารของเราได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ข้อ 9 นะคะ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารเผ็ดนะคะนักเรียน หากการรับประทานอาหารเกิดจากการท้องเสียนะคะ ปวดท้องแสบร้อนช่วงกลางอกนะคะ ส่วนผู้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนหรือโรคลำไส้แปรปรวนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงอาหารเผ็ดทุกชนิดนะคะนักเรียน ต่อมาในข้อที่ 10 นะคะ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่อันนี้นักเรียนไม่ควรอยู่แล้วนะคะ ในสารในบุหรี่อาจจะก่อให้เกิดโรคระบบทางเดินอาหารสารพัด เช่น โรคกระเพาะ โรคกรดไหลย้อน เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดโรคโครนด้วยนะคะ โรคถุงนิ่วในน้ำดี โรคมะเร็งนะคะ และทำให้เป็นโรคตับหรือตับอ่อนอักเสบได้ค่ะ ต่อมาในข้อ 11 นะคะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เนื่องจากคาเฟอีนนะคะนักเรียนส่งผลให้ปริมาณกรดในช่องท้องของเราเพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้มีอาการปวดท้องหรือมีอาการกรดโรคเกิดโรคไหลย้อน โรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ ต่อมาในข้อ 12 ค่ะ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะอาจจะทำให้กล้ามเนื้อหูรูดของ หลอดอาหารของเรานะคะคลายตัว และอาจจะก่อให้เกิดโรคกรดไหลย้อนค่ะ นอกจากนี้ก็แอลกอฮอล์ยัง อาจไปขัดขวางการดูดซึมสารอาหาร ส่งผลให้เยื่อบุกระเพาะอักเสบนะคะนักเรียน และเอนไซม์บางชนิดทำงานบกพร่อง รวมไปถึงท้องเสียหรือปวดท้องตามมาค่ะ ค่ะนักเรียนเมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลระบบย่อยอาหารไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลระบบขับถ่ายนั่นเองค่ะ เมื่อร่างกายของเรานะคะ เกิดกระบวนการเผาผลาญพลังงาน ร่างกายมีการขับของเสียส่วนเกินออกมานะคะ กลไกของร่างกายจะขับของเสียเหล่านั้นผ่านระบบการขับถ่ายของเสียในรูปแบบต่างๆ และรูปแบบนั้นมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันในหน้าต่อไปเลยค่ะ ค่ะในการดูแลระบบขับถ่ายนะคะ อย่างแรกเลยนะคะนักเรียน คือการดื่มน้ำนะคะ การดื่มน้ำถ้าเราดื่มน้ำน้อยเกินไปนะคะ จะทำให้กากอาหารในลำไส้ใหญ่นะคะ แข็งตัวนะคะ และจับกันเป็นก้อน จึงจะขับถ่ายออกมาได้ยากกว่าปกตินะคะ ฉะนั้นเราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะคะ และในผู้ที่มีอาการท้องผูกอยู่แล้ว ควรเพิ่มปริมาณน้ำดื่มให้มากกว่าปกตินะคะ เพื่อจะช่วยให้กากใยของอาหารอ่อนตัวลงได้นะคะ สิ่งที่ควรงดดื่มนะคะคือ น้ำชา กาแฟ เพราะมีสารที่จะทำให้ลำไส้ของเรานะคะ บีบตัวน้อยลง จึงจะทำให้เกิดอาการท้องผูกนั่นเองค่ะ ต่อมา การฝึกขับถ่ายให้เป็นนิสัยนะคะ คือหากไม่อยากมีอาการท้องผูก เป็นแขกไม่ได้รับเชิญนะคะนักเรียน ควรเริ่มฝึกขับถ่ายให้เป็นนิสัยให้เป็นเวลานะคะ และไม่ควรรีบเร่งถ่ายนะคะ โดยอ้างว่ามีเวลาน้อย ต้องรีบไปทำงาน รีบไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ห้องน้ำก็ควรจะเลือกที่ปลอดโปร่งสักหน่อยนะคะ ประเภทที่มีคนยืนรอคิวอยู่หน้าห้องน้ำยาวไปถึงหน้าบ้านเนี่ย ก็ลำบากไปหน่อยนะคะ มันอาจจะฝืดนะ ต่อมาการอาบน้ำนะคะนักเรียน ซึ่งการอาบน้ำทำไมถึงเกี่ยวกับการดูแลระบบขับถ่ายนะคะ ซึ่งรูปแบบของการขับถ่ายของเรามีมากมายนะคะ มีทั้งทางต่อมเหงื่อ แล้วก็ทางออกมาเป็นขับถ่ายเป็นปัสสาวะหรือเป็นอุจจาระนะคะ ดังนั้นเราควรอาบน้ำชำระร่างกาย เพราะว่าเรามีการขับเหงื่อนะคะ ต่อมาการออกกำลังกายนะคะ การออกกำลังกายทำให้ส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะ ได้เคลื่อนไหวรวมทั้งทำงานได้ดีขึ้น เช่นหัวใจสามารถสูบฉีดเลือดนะคะ สูบได้เร็วขึ้นและแรงมากขึ้นนะคะ และกระเพาะอาหารส่วนลำไส้ขยับเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ทำให้อาหารที่เรารับประทานเข้าไปสามารถส่งผ่านไปได้ง่ายและสะดวก ผู้ที่ออกกำลังกายนะคะ เป็นประจำจะถ่ายปกติ ตรงข้ามกับผู้ที่นั่งทำงานทั้งวันนะคะ ลำไส้ก็จะลอยอยู่นิ่งไปด้วยนะคะ กากอาหารก็จะค้างและจับตัวกันเป็นก้อนแข็งได้ง่ายค่ะ อาการท้องผูกก็จะตามมาในผู้ที่นั่งทำงานนะคะ ค่ะและต่อมานะคะ ถ้านักเรียนมีอาการผิดปกตินะคะ นักเรียนต้องรีบบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้รีบพาไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อจะได้เช็คดูอาการนะคะว่าอาการของนักเรียน เป็นยังไงบ้างนะคะ และสุดท้ายนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ นักเรียน การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สำคัญเป็นอย่างมากในการดูแลระบบ ขับถ่ายและก็ระบบต่างๆในร่างกายนะคะ ดังนั้นนักเรียนควรเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ครบ 5 หมู่นะคะ ค่ะในส่วนของอาหารที่มีกากใยสูงนะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างมา 8 ชนิดนะคะสำหรับอาหารที่มีไฟเบอร์สูงค่ะ โดยอาการท้องผูกถือเป็นเรื่องน่าเบื่อของใครหลายๆคนที่มีปัญหากับการขับถ่ายนะคะนักเรียน นอกจากจะสร้างความทรมาน ใน ร่างกายแล้ว อาการท้องผูกบ่อยๆหรือมีอาการท้องผูกเรื้อรังนะคะ ยังมีโอกาสเสี่ยงนะคะนักเรียน เสี่ยงที่จะเกิดโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และเนื้องอกลำไส้ได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นการขับถ่าย ไม่ปกติจึงเป็นปัญหาที่ไม่ควรละเลย และควรได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนค่ะ ซึ่งการแก้ไขง่ายก็คือหันมากินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เพราะไฟเบอร์นั้นจะมีส่วน ช่วยย่อยนะคะ อย่างมากในการขับถ่าย ซึ่งไฟเบอร์หรือใยอาหารเหล่านั้นนะคะ จะ ส่วนมากจะพบในผักและผลไม้ และยังมีเมล็ดธัญพืชต่างๆนะคะ และคุณครูก็ได้ยกตัวอย่าง 8 ชนิด สำหรับอาหารที่มีไฟเบอร์สูงให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนะคะ ค่ะสำหรับ ใบงานนะคะ นี่คือตัวอย่างใบงานที่คุณครูได้จัดทำให้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็เมื่อนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ในคลิปวิดีโอที่คุณครูได้สอนไปแล้วนะคะ ให้นักเรียน ฝึกทำใบงานได้เลยนะคะ และถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยและ อยากจะปรึกษาอะไรให้นักเรียนสอบถาม แล้วก็ปรึกษาเข้ามาในกลุ่มไลน์ของวิชา สุขศึกษาและพลศึกษาได้เลยนะคะ คุณครูพร้อมตอบนักเรียนเสมอค่ะ และในอาทิตย์นี้นะคะสำหรับวิชาสุขศึกษาคุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ